โอ้ยมาแล้วมาถึงแล้วสวัสดีพี่ปี
เออสวัสดีครับโอ้
ดีค่ะ
ดีนะหาเจอนะเนี่ย
เอ้ย
อ่ะมาดูพยาน
ใช่ใช่มาดูพยันก็เห็น
เออมาดูพยานมามาถูกแล้ว
อ่าใช่ใช่เห็นพี่ปีแบบว่าในเดี๋ยวนะนั่นรถกัน
เออ จัดเตรียมก่อน ว่าจะไปตลาดนัดไปซื้อหอยแครงมากินแล้วนะเนี่ย
อ่า อ่า
เออ
เห็นพี่ปีบอกว่าไอ้ลงในเฟซไม่มีอะไรนะพยันพยัน
พยันอีกอย่างจือผักกวงของไทยทรงดำลอยก็ปี
เดี๋ยววันนี้ อ๋อลอยกระปีเลยอะ
เออ
มันนี่ก็อีเลยมาเบิ่งก็ว่ามันเป็นซิเลย
พยันลอยก็ปี มาหีละชื่อแล้วน้องวิระกาละเวกสบริจาคมาสไลมาจือก้นบริจาคก็ยังให้ไหลแล้วอยู่นครปฐมยังติดต่อกันอยู่แถวจือเมื่อไหร่ก็เจี้ยไปไว้กะ ศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำบ้านไผ่ของเนื้อเป็นศูนย์รวมของไทยทรงดำเฮา
อ๋อ อ๋อ
เอออันนอกก็ไปไหว้หันแล้วก็มีจือบริจาคมีจือก้น น้ำมามามีหางไอ้เจน่ะ
อ๋ออ่ะ
เออแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รับปุ้นหล่อไปไหว้ปุ้น
อ่ะ อ่ะเจนเฮาขึ้นไปเบิ่งกันเลย
เออป่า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 ขึ้นไปเบิ่งตั้งตั้งกวงกันเลย
อ่า
อืม กลางไปรอเราก้อยนะ
กางไม่ร้อนเลยไหมนะ
เอออ่ะเข้ามาเข้ามา
<laughs> โอเค
เออ
ไปเลย
อ่ะ อืม ได้กลางไปรอแล้วจันไง
โอ้ พยันพยัน
<laughs> เออ
พยันลอยปีนะ
เออ ลอยยี่สิบปีใช่นะ
โอ้ อุ้ยเคยเห็น
ถ้าเย็บหยิบมือจันเลย
เคยเห็นนั่น
เอาไว้เอาลูกหลักไปหาลูกหลานเบิ่ง
อืมเป็นซิเลยแบบนี้จ้ะ
เด้จะก็ไปแต่ของเก่าๆอ่ะพี่ปีลงไปอยู่แล้วหรอก
อื
เออ
มโอ้จันแต่เนาะ
หยิบจันหยิบจัน
ซีเลยนะ
เลยกลางไปรอเลย
โอ้สวยสวย
เออ
จันแต่จัน
จันเนี่ยเปิดมาคือคือหน้าหมอนน่ะ
คือหน้าหมอนได้ไหมนะ เออใช่เป็นกระจกนะ
เซาเซาคงเซาคงมีจือร้ายจือหังตัวเขาบ่ฮู้นะ
อืม
จองก็ไปก็ปุ้นจองไปถามจองเอาผู้ฮู้อธิบายอีกทีนึง
อืม
เออฮู้ฮู้มันเก่าแล้วแต่ก่อนเขานอนกันนะ บางคนแต่ก่อนบริการทองไปแล้วนะ
อ๋อ
เออมีคือว่าเขามีครอบครัวมีผัวหมาเมียหมาก็นอนพอมันดำเดี๋ยวเบิ่งไปเห็นเนาะต้องกวงนะ
อ๋อก็เลยเบิ่งมาเห็น
จึงขาดผ่าแต่ก่อนจะเป็นผ่า
อืม
ผ่าย่อม
เป็นผ่า ผ่าดิบเอีย
เออผ่าดิบของผู้ลาวเขา
เอ๊ะปีนี้ไหลมาจากอะไรนะ
ไหลมาจากไอ้กวีละสบอแถวไอ้นครปฐม
อืม
เขาไปนอนไหนเลยนะ
โอ้ยแต่ยะ
เออ
เป็นสิเลยเบิ่งก็
ปืดเบิ้ง เออเอ็ดที่นอนไปหายแล้ว
ว้า
<laughs> ที่ที่นอนที่นอนหมาเออเอาโผล่หัวมากันปะ โผล่หัวมากันโผล่หัวมา
โอ้
เออเดี๋ยวดีเอาละโผล่หัวมากล่องเบิ้งเห็นนะ
โอ้โหรู้รู้สึกว่าแบบอืมเป็น
เย็น
เออมันมันมันเบออึดอัดนะจ๊ะ
เออถ้าหน้าหนาวนะ
เบออึดอัดเบออึดอัด
เออ
อืม
ไปเห็นไปเห็นบึงไปไปเห็น
เออเออเซาก็จางเอ็ดเนาะ
เออ อาจารย์ ตอนเฮือนหาไอ้เฮือนนี่เลยมันนี่สร้างโรงไปเม็ดเอาไว้ทั้งนี้แต่ก่อนสกาไอ้สมัยนี้สกางเต็นไหมนะ
อืม
เสนเฮือนน่ะแล้วก็โต๊ะแต่ก่อนกินเสนกินทางก็กินเต็งเฮือนเม็ดเลยหลานะคือหลาเข่ากินเต็งเฮือนเม็ด
อ่า อ่า อ่า
อืมไปเฮือนนี่กันห้องบ่ไรมันก็อีแกบลง มันต้องเจอจี้หรอก
อืม
จัน
โอ้โหสวยงามสวยงาม
ไอ้ผู้นอนหยันกัน
อืม <laughs> ไป
การห้องตะกี้ตะกี้หาเล็กน้อยไปซื้อขนมหาบาทสาวไม่สุเป๋านกหวีดอะไร
<laughs>
เต๋อยันดำ
ฉลองฉลอง
เออ
เออ โอเค อ่าจำปีรีสอร์ทค่ะ
ครับโอเคถ่ายรูปถ่ายรูปนะถ่ายรูปหรือวิดีโอ
อ่า ทั้งรูปทั้งวิดีโอ
เออเอาไป
โอเคค่ะ
คนที่ รับบริจาคมาอีกทีเขาบอกว่าร้อยกว่าปีประมาณร้อยยี่สิบปีนะ
อืม
เอา แล้วนี่มันมันมันคงมีความหมายอะไรแหละไอ้ สวยนี่มันลายหน้าหมอนลายอะไรเลยนะ
อืม
ก็ตัดสวยไหม
โอ้ยเห็นความสะอาดของ สบายสบาย ของใช้ อ่า ของ ค่ะ